Oakio Matshield พื้นระเบียงคอมโพสิต ทำจากการอัดรีดร่วมกับพื้นผิวด้าน เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในตลาด ดับเบิลยู พี ซี ซึ่งได้รับการปกป้องที่ดีเยี่ยมจากฝาครอบแบบเต็ม ยกเว้นคุณสมบัติดั้งเดิมที่ผลิตภัณฑ์ ดับเบิลยู พี ซี ปกติมี เช่นเดียวกับทน ยู วี กันน้ำ หลักฐานแม่พิมพ์ และอื่นๆ พื้นระเบียง Oakio Matshield สามารถทนไฟได้ และผ่าน บี เอฟ แอล เอส หนึ่ง ดี ศูนย์ มาตรฐานยุโรป วันนี้เราจะทำการทดสอบการทนไฟเพื่อแสดงให้คุณเห็นถึงความแตกต่างของ การป้องกันไฟระหว่างพื้นระเบียง Oakio Matshield และพื้นระเบียง ดับเบิลยู พี ซี จากยี่ห้ออื่น ในการทดสอบการทนไฟนี้ เครื่องมือที่เราเตรียมไว้คือพื้นจากยี่ห้ออื่น Oakio Matshield พื้นระเบียงปืนเปลวไฟ และนาฬิกาตั้งเวลา ในตลาดปัจจุบันวัสดุของหมวกมีความหลากหลาย และทำอย่างหยาบ และไม่ถึงขั้นพา ก่อนอื่น เราจะทำการยิงพื้นไม้คอมโพสิตปกติต่อไปอีกหนึ่งนาที อย่างที่คุณเห็นไฟยังคงติดอยู่หลังจากเราถอดไฟแชร์ไม้ไต่คูคออก แม้เราจะระเบิดไฟ ควันยังคงอยู่อย่างหนัก เมื่อควันออกมา คอมโพสิตปกติเสียหายอย่างมากดังแสดง ส่วนที่เหลือที่ยังไม่เผาไม่จะติดอยู่บนบอร์ด พื้นระเบียง Matshield ได้มาตรฐานการทนไฟที่เหนือกว่า ซึ่งทนไฟได้ระดับ Class B ตามมาตรฐานยุโรป ระดับทนไฟสูงสุดสำหรับวัสดุคอมโพสิต ตอนนี้เรามาเริ่มการทดสอบสำหรับพื้นระเบียง Oakio Matshield เหมือนกับกระบวนการก่อนหน้า มายิงที่ลาน Oakio Matshield กันสักนาที ไฟและควันจะดับเองอย่างรวดเร็ว เปรียบเทียบพื้นระเบียงปกติ และพื้นระเบียง Oakio Matshield คุณจะพบว่าพื้นที่ที่เสียหาย ของ Matshield นั้นจะเล็กกว่าปกติ เช่นเดียวกับขอบเขตของความเสียหาย พื้นระเบียง Oakio Matshield มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นในการทนไฟ เห็นได้ชัดว่าในการทดสอบนี้ เมื่อเราวางสำรับทั้งสองไว้ในสถานการณ์เดียวกัน หากคุณต้องการรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตกแต่งพื้น Oakio Matshield กรุณาเยี่ยมชม ดับเบิลยู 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 ดอท Oakio ดอท คอม